ฟังพูดถึงงาน Pocky Day นิดนึงค่ะคะ
ครับงาน Pocky Day ผมต้องเล่าให้ฟังนิดนึงนะครับ จริงๆแล้วกูลิโกะป๊อกกี้เราเนี่ยเราอยู่บนโลกนี้มาปีนี้ครบปีที่ร้อยหนึ่งนะครับแต่ว่าเราเริ่มจัดงานที่เป็นงาน Pocky Day จริงๆเนี่ยปีนี้ครบรอบปีที่ ยี่สิบสี่ นะฮะวันแรกที่จัดคือสิบ ยี่สิบสี่ ปีที่แล้ววันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด นะครับและถ้าดูจริงๆวันนั้นที่เราจัดปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะฮะมันตรงกับปีเฮเซที่ สิบเอ็ด พอดีของญี่ปุ่น ก็เลยเป็น หนึ่ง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  นะฮะเราก็เลยเอาสัญลักษณ์ของเลขหนึ่งซึ่งมันมีบังเอิญมี character ที่มันตรงกับตัวเลขหนึ่งพอดีนะครับก็เลยมาเป็นสัญลักษณ์ของวัน Pocky Day นะครับแล้วหลังจากนั้นนอกเหนือจากที่ญี่ปุ่นเราก็ celebrate วัน Pocky Day เนี่ยมาเรื่อยจนถึงปัจจุบันนี้นะครับอาจจะมีในช่วงของสถานการณ์โควิดที่เราไม่ได้จัดงานนะครับก็อาจจะดูเราหายไปนิดนึงนะครับแต่ก็ยินดีว่าปีนี้เราได้กลับมาจัดงานนี้อีกอีกครั้งหนึ่งนะครับงาน Pocky Day จริงๆแล้วเป็นการเฉลิมฉลองที่เราจะส่งต่อความสุขให้กับคนที่เรารักให้กับคนที่เราแอบชอบอยู่นะครับแล้วหนุ่มสาวชาวญี่ปุ่นก็จะซื้อป๊อกกี้เนี่ยแหละครับไปให้กับคนที่ตัวเองรักในวันที่เป็นวันที่ สิบเอ็ด สิบเอ็ด นะครับในงานนี้เราก็เลยจัดธีม Pocky Day กลับมานะครับแต่ผมคิดว่าปีนี้เราพิเศษตรงที่ว่านอกเหนือจากการเฉลิมฉลองวัน Pocky Day แล้วเนี่ยเรานำเอาป๊อกกี้รสชาติใหม่สองรสชาตินะครับก็คือบลูเบอรี่โยเกิร์ตกับสตรอเบอรี่พีชโยเกิร์ตเนี่ยมาทำ soft launch ในงานนี้ด้วยนะครับและในขณะเดียวกันก็เป็นครั้งแรกที่ กูลิโกะเมืองไทยเราเอาป๊อกกี้คาเฟ่นะครับมาอยู่ในที่แห่งนี้ด้วยนะครับป๊อกกี้คาเฟ่คืออะไรคือการรังสรรค์เอาตัวป๊อกกี้มาคู่คู่กับเมนูเครื่องดื่มต่างๆนะครับในงานนี้เราก็จะได้เห็นเครื่องดื่มประมาณห้าประเภทนะครับที่เราเอาป๊อกกี้มัทฉะสมมุตินะครับมาผสมกับตัวที่เป็นมัทฉะ milk จริงๆนะครับแล้วก็ได้ดื่มด่ำความอร่อยไปคู่กันนะครับก็อันนั้นเป็นที่มาที่ไปนะครับแล้วก็ความตั้งใจเราของในงาน Pocky Day ปีนี้ครับ
อย่างหยิ่น-วอร์ค่ะได้ชิมเมนูของ Pocky Cafe แล้วเป็นไงบ้างลูกได้ชิมไหม
ได้ชิมไปสองเมนูครับ แต่ว่าเห็นว่ามีอีกหลายเมนูก็น่าลองมากๆ
อ่า
ก็รู้สึกว่าเป็นการผสมผสานที่ลงตัวมากๆอย่างเช่นมัทฉะของเราเนี่ยก็คือป๊อกกี้มัทฉะ
ค่ะ
นมมัทฉะมันเข้ากันมากๆแล้วสตรอเบอรี่ของผมก็คือสดชื่นมากๆกินเข้ากับป๊อกกี้นี่แบบว่า
อ่าถ้าพูดถึงป๊อกกี้เรามีความผูกพันนะตั้งแต่เด็กเรา
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้าง
คือก็อย่างที่ผมเล่าไปบนเวทีก็คือ คือเราจะเวลาเราจะดูซีรีส์ดูการ์ตูนเลยเราจะกินขนมไปแล้วก็ป๊อกกี้ก็เป็นหนึ่งในขนมที่ผมก็เลือกใช่เพราะว่า เมื่อก่อนจะติดรสสตรอเบอรี่ซื้อไปหนึ่งแถวก็เริ่มดูวันพีซจนตอนนี้ก็ดูจนมาหลายปีแล้วครับก็ตั้งแต่จำความได้แล้วแหละ
อย่างวันนี้เป็นไงบ้างคะได้มาร่วมกิจกรรมได้ทำอะไรบ้าง
เริ่มแรกก็ร้องเพลงแล้วก็ไปเล่น อะไรนะ แข่งกันกินนะฮะ แล้วเราก็เกือบลืมตัวไปว่าก็มีสื่อ ภาพอาจจะต้องสวยนิดนึง
ลืมเราลืมไปแล้ว
<laughs>
คุณลืมครับผมผมผม
ไม่เกือบลืมไปแล้วอ๋อโอเคผมผมปล่อยจอยๆครับ
ใช่แล้วมันก็จะมีเล่นคีบป๊อกกี้ก็ก็หลายอย่างครับว่าสนุกดีมีมีบูธคาเฟ่ด้วยใช่ไหม
ได้ทำบุญด้วยนะครับ
ได้ได้ทำบุญด้วย
อ่าถามถึงพี่ปุ๋ยค่ะ นอกจากงาน Pocky Day แล้ว Pocky จะมีกิจกรรมอะไรพิเศษอย่างนี้อีกไหมคะ มาให้แฟน
อ๋อครับอีกไม่กี่วันที่จะถึงนี้นะครับที่หน้าห้างร้าน Central World แห่งนี้นะครับเราก็จะมีการ launch ตัวงานที่เรียกว่า Glico The Joy of Happiness นะครับจะเป็นงานที่เราตั้งบูธอยู่ตรงลานด้านนอกนะครับตั้งยาวเลยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม เดือนนี้ไปจนถึงต้นปีหน้านะครับก็มามาร่วมงานกับเราได้นะครับและนอกเหนือจากป๊อกกี้แล้วนะภายใต้กูลิโกะจริงๆแล้วเรามีสินค้าหลายประเภทนะครับมีขนมหลายแบรนด์มากนะครับมีไอศกรีมแล้วก็มีสินค้าใหม่ล่าสุดที่เราเพิ่งนำออกตลาดเมืองไทยในปีนี้ก็คือนมอัลมอนด์นะครับก็คือจะมาเต็มครบรูปแบบนะครับพร้อมกับนั้นผมคิดว่าสื่อหลายๆท่านทราบอยู่แล้วว่า ผู้บริโภคเมืองไทยถ้าไปเที่ยวโอซาก้านะกูลิโกะเรามาจากโอซาก้าทุกคนต้องไปถ่ายรูปกับป้ายกูลิโกะนะครับป้ายนั้นเราเรียกว่า Go in Mark นะครับคือการก้าวเข้าไปสู่เส้นชัยนะครับ ในงาน The Joy of Happiness เราก็จะนำป้าย Go in Mark เนี่ยมาจำลองอยู่ที่นี่มีมีป้ายที่มีความใกล้เคียงกับที่อยู่ที่ดงทงบุรีที่โอซาก้ามากๆนะครับก็เชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่าน้องๆคงจะให้ความสนใจในการมาถ่ายรูปนะครับแล้วก็มาเยี่ยมชมบูธเราครับก็ฝากด้วยครับ
ๆเห็นว่านอกจากวันนี้ที่มีน้องหยิ่น-วอร์มาด้วยที่วันอื่นๆที่ผ่านมาก็แล้วอีกวันพรุ่งนี้ก็จะมีศิลปินด้วยใช่ไหม
มีอีกเหมือนกันใช่ครับใช่ครับรวมถึง The Joy of Happiness เราก็มีเซอร์ไพรส์หลายๆอย่างนะครับก็ลองติดตามเราดูครับ
อ่าถามน้องหยิ่น-วอร์อีกทีค่ะ วันนี้แฟนๆมาเยอะแบบเยอะมากรู้สึกไงบ้างมาเชียร์เยอะมาก
รู้สึก ดีใจครับที่ มีคนมาให้กำลังใจเยอะขนาดนี้ครับถ้าเกิดแบบเออมันพอมันยิ่งเยอะมันยิ่งสนุกมันยิ่งแบบพอมีแรงเชียร์ขึ้นแล้วก็ยิ่งสนุกบนเวทีมากขึ้นพอเดินไปตรงไหนก็เจอแฟนๆให้กำลังใจอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกว่าเป็นงานที่สนุกแล้วก็ อบอุ่นจริงๆ
อ่า
ครับ
ได้ค่ะฝากกิจกรรมเนาะวัน Pocky Day แล้วก็ฝากแฟนๆนิดนึงค่ะที่แบบว่าเผื่อใครแบบชอบ Pocky ก็แบบมาจอยกิจกรรมดีๆแบบนี้ได้นะ
ได้ครับยังไงก็ขอฝาก Pocky Day ไว้ด้วยแล้วกันนะครับก็ผมว่าแฟนๆก็ได้มาร่วมกิจกรรมแล้วบ้างแหละแต่สำหรับบางคนที่วันนี้อาจจะติดธุระภารกิจไม่ได้มาวันวันหน้าก็มีโอกาสมีถึงวันไหนนะครับ
มีพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้อีกวันครับ
ถึงพรุ่งนี้อีกวันหนึงนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับก็มีเนี่ยบูธ คาเฟ่เมื่อกี้อร่อยมากครับ
อ่า ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณน้องๆนะครับขอบคุณครับ